มาอีกแล้วครับท่าน วันนี้มีโอกาสได้มาไหว้พระที่วัดพระแก้วครับ หรือวัดพระศรีรัตนศาสดาราม วันนี้พาคุณยาย และก็ ภรรยาที่รักมาไหว้พระครับ ตอนนี้คุณยายก็กำลังรดน้ำมนต์ให้ลูกสาวของเขาครับ น่ารักมาก ๆ เลย กราบสาธุสาธุสาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ โอมนะโมพุทธายะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายครับวันนี้ มารวมกันณที่นี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ มีโชคมีลาภมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิต เขาบอก ครับมาทำบุญมาไหว้พระ มากราบสาธุสาธุองค์พระแก้วมรกตครับ วันนี้ น่ารักมาก ๆ เลย หลังจากต่างชาติเขาเข้าไปไหว้องค์พระแก้วมรกตแล้วก็ จะออกมารดน้ำมนต์ครับบริเวณนี้เพื่อเสริมสิริมงคลแก่ชีวิตครับ เพื่อเสริมสร้างสิ่งที่ดีๆตามแนวความคิดของพุทธศาสนาของเราครับ น้ำมนต์เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำหรับคนไทยเรา เข้าไปกราบไหว้บูชาองค์พระแก้วมรกตแล้วก็ จะออกมารดน้ำมนต์บริเวณนี้ครับ ต่างชาติเขาก็รดน้ำมนต์ครับน่ารักมากๆเลยครับ สวยงามมาก เพื่อเป็นสิริมงคลครับ มารดน้ำมนต์ ที่วัดพระแก้วนะครับ หลังจากเดินไปไหว้องค์พระแก้วมรกตออกมานะครับ ทางลงครับ หลังจากที่ออกมาจากพระอุโบสถพระแก้วมรกตครับบริเวณนี้ก็จะเดินออกมาบริเวณนี้มากราบไหว้ แล้วก็จะไปต่อครับบริเวณนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากครับบริเวณนี้
กูหนันจั่ว
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเขาบอกองค์พระแก้วมรกต